เคยพูดเรื่องหนึ่งว่าอาริยะเนี่ยกลัวเหตุปุถุชนกลัวผล นะ
อริยะกลัวเหตุ
เหตุปัจจโยไงพระพุทธเจ้าสอนอ่ะทุกอย่างเกิดจากเหตุเกิดจากกรรม
ปุถุชนกลัวผล
กลัวการกระทำตัวเองที่มีสติ นะมึงทำดีมึงเดือนนั้นมันไม่แต่อยากได้ดีไม่อยากทำดีเลยคนอ่ะ นะมันอยากได้แต่ผลดีๆอ่ะ เห็นหน้าให้นึงก็จะได้เข้าพัน มันจะเป็นไปได้ยังไง เหตุน้อยกับผลก็น้อยเอาแม่ แม่นบ่ล่ะ ลางเทื่อก็น้ำท่วมพร้อมตายซ้ำบ่ได้ซ้ำ มันบอกลางเทื่อเห็นบ่
พ่อบ่เป็นหรอก
ฮะ
พ่อบ่เป็น
เพราะว่าเปลี่ยนดอกเพิ่นยังว่าตัณหาหน้าที่เนี่ย ยังถมเต็มนะแต่ว่าตัณหาของมนุษย์เนี่ยมันมีวันเต็ม
แม่นบ่พ่อจักอย่าง ถึงรางวัลที่หนึ่งหกล้านก็ยังอยู่ได้อีกใบหนึ่งอยู่ดิยังอยู่ได้อีกใบที่สองอยู่
ใจเราเนี่ย ไว้เศร้า โอ้ยแสนล้านกับบ่พอที่บอกให้
ครับ
ที่บอกให้ไม่มีวันเต็ม นะใจมนุษย์เนี่ยเพราะว่าพองอยู่ตลอด ตัณหาเนี่ย นะ อย่ามาเว่าเลยขันอยากได้เมียจังเสีย เห็นบ่พอได้แล้วก็เบื่อเมียได้บ่เนี่ยมันดับ มันก็อยากได้เมียอื่นอีก เอาแม่ว่าบ่เชื่อ ถามใจเจ้าของเบิ่งว่าหลวงพ่อว่าผิด
ผีมันเข้าสิง
บ่มันผีหรอก
<laughs> ผีตลอดผีกามมาคุณมันเข้าสิงคน
โอ้ อ่า ไม่ยิ่งคือกัน มันก็อยากได้ผัวใหม่คือกันบ่ต่างกันดอก ถ้าแบบนั้นเนี่ยก็สิบ่เป็นดอกบ่ส่ง
นี่จะบ้านอื่นนะครับ
แม่น <laughs> แต่ว่า ข่อยว่าข่อยนี่ล่ะคักแท้ๆตะกี้ข่อยฮู้จักมัน ข่อยบ่ว่าผู้อื่นดอก จะเป็นมันชั่วหลายเจ้าของ นะไม่เห็นความโง่ความชั่วเจ้าของเนี่ย นะ ไม่ได้เห็นแนวอื่นหรอกโอ้ยจะมันโง่หลายมันหลงหลายมัน นะเนี่ยคนเห็นแนวนี้ได้เห็นซ้ำ นะ กุมเมอร์เนี่ยมันหลงเจ้าของมิแต่ว่าเจ้าของดี นะมันก็แก้ไขเจ้าของบ่ได้ผู้ใดว่าก็บ่ฟัง กูหูแล้วเพราะว่า
มาแต่เจ้าของเฮ็ด
ว่าแต่เจ้าของหู จะหูอันใด นะ ไปจำมาซื่อ สิ่งที่ท่านทำมาให้อ่านเนี่ยมันเป็นสมบัติของท่านไม่ใช่สมบัติของเรา เข้าใจไหม ธรรมะแม้แต่สิ่งที่ท่านพูดเนี่ยก็เป็นสมบัติของท่าน แต่เราอยากได้เองเราต้องสร้างเอาเอง ท่านมาให้กำลังใจพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้ทางแค่นั้น นะ เพราะฉะนั้นอย่าคอยแต่นับโคคนอื่น ไม่ได้เป็นเจ้าของโคหรอกก็เป็นคนจ้างรับจ้างเลี้ยงโคอยู่พวกนั้นแหละ เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นต้องเฮ็ด ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ ไปนั่งอยู่เชียงหน้าพ้นกติทางพ้นนี่กติทางแต่ว่าบ่ลงจากเถียงจากเสือ มันสิแล้วเป็นบ่ ฮะ นั่นบ่ล่ะ เพราะงั้นรีบขนขวาย นะ มันสิยากอีหยังนั่งบังลมซื่อ ฮะกรีดยางกันยังยากกว่าที่กูว่า เอาเพื่อนกูขี้ข้านหวะ นะ จักมันได้หยังดอกกูว่ากรีดยางก็ได้ฮะ ได้แต่หนีธกสกูว่า อีหลี กูเลยบ่เงินผู้ใด เอาแม่ถ้าว่าเป็นครูว่าหนีสหกรณ์เพราะว่า เงินเดือนหมื่นกว่าสองหมื่นพอได้รับอยู่สิบห้าบาท นะผู้ได้แพงที่สุดได้พันห้าว่าซั่น อีหลี มันกูเห็นมันคักซะ กูจะหนีไปบวชแล้วมันกราบกูบนบ้านก็น่าว่าซั่น อีหลี มึงเป็นยังไงล่ะมึงว่าบัดมันได้กราบกูอีหลีบ่บัด มันอยู่ให้มันด่าได้อยู่หรอว่าซั่นดอก ฮะ
หนีจากปัญหากิเลสที่สนองมาบวช
ไม่หนีมันคู่แนวแล้ว นะ หนีหอนลูกหอนเมียพุ่นแล้วเนาะอ่ะแม่นบ่ล่ะ
บ่เป็นบาปบ่ปาเนี่ยมาบวช
ไม่บาปก็ยาหัวมันเนาะ อาจารย์แต่บาปอยู่มันสิได้ปะ ฮะ บาปก็สิรับเอาดอกเว้ยฮะอย่ามาขออ้างเลยเถอะเว้ย แม่นบ่ โอ้ยแนวหักเขานี้อย่าก้นเขาบ่ได้ก็จะมาหาว่าบาป ฮะ แม่นบ่ พระพุทธเจ้าพระก็ถิ่มพ่อถิ่มแม่ถิ่มพี่ถิ่มน้องถิ่มลูกถิ่มเมีย ฮะเพิ่นให้เป็นกษัตริย์พุ่น
น่ะเนี่ยให้ไปให้น้ำบอนๆเนาะ
โอ้ยบ่ว่าจะให้จะเป็นบ้าพุ่นเลยนางพิมพา ที่บอกให้ อันนี้หยัง แม่นบ่
แล้วบอกว่าขนาดแล้ว
พากันเฮ็ดไถนาซื้อก็สิหนีจากกันบ่ได้ก็ฮ้นบ่ว่าแล้ว ฮะแต่เมียกูแฮงคักเนาะ อ่ะไว้เอาพระปันพญาผมกูยังบ่อยู่นะมันอยู่อันนี้สิพากูกรีดยางวะนี่กูบ่อยู่หัวมัน ไว้วันซ้อนเด้อ นะ ที่นี่แล้วจะไปว่าทอ มึงสิงามสิย่อยบ่ได้กูก็บอกเอาก็สิพากูเฮ็ดหน้านี่บ่ แนวคนขี้ข้านเนาะอ่ะ อีหลี ข่อยนี่บ่เอา นะ คันมันเลี้ยงกูกุ้มกูก็สิเอาอยู่ ข้านว่าเพิ่นเฮ็ดหน้านี่ข่อย
เพิ่นคือว่าคนข้างบวชบ่ได้
อย่าไปว่าเถอะข่อยนี่ล่ะ ทำลายสถิติกันซั่น ข้านข้าข่อยเนี่ยข่อยข้านแต่น้อยยาย แม่ข่อยเนี่ยอุ้ยนะ ข่อยขี้ข้านแล้วว่าใช้บ้านก็ว่าข่อยขี้ข้าน ข่อยว่าข่อยบ่อยากได้ เขาก็บ่เชื่อข่อย
นี่ไปหาดอกมากัน
บ่บ่รอตั้งแต่ข่อยข้านคนรอ
ข้านหดดอก
แม่นเพราะว่าข่อยบ่อยากได้ข่อยสิไปเฮ็ดให้หยังข่อยว่า เอ้าเขาว่ามันมีอยู่บ่คนบ่อยากได้ก็ข่อยนี่ล่ะ ข่อยสิไปเฮ็ดให้หยังข่อยบ่อยากได้ ข่อยบ่อยากได้มาแต่น้อย ข่อยไปเห็นพ่อใหญ่หนึ่งเฮือนข้างข่อยพ่อใหญ่ข้ามปิ่ม เรารวยเฮือนหลังบักไงหน้ากันหลายฝนตกลิ้นแบบบักโจกล้ออยู่หน้าเฮือนบ่ได้นอนจักเทื่อสร้างไว้ ข่อยเราว่ามันทุกข์ โอ้โหข่อยนี่นอนสบายไง เขาเราว่าข่อยค้าน
ยกสูงไปได้ก็บนสด
บ่อนซ่อน เอ้าจักมันโง่จักมันดีแล้วข่อยว่าเฮือนจักสิเฮ็ดไว้หยัง บ่ได้นอนจักเทื่อไปนอนอยู่เถียงนา ไม่ก็ซ้ำกันแล้วก็พ่อใหญ่หัวงอกกัน หาแต่เรื่องยังไงปัญหางัวยังปัญหาเป็ดอยู่ ความอยากได้เห็นบ่ ฮะ จักสิหามาหยังได้บัด แม่นบ่ล่ะ คำว่าขายงัวก็ข่อยพี่ไส้ นี่นี่นี่เราขายงัวเพิ่นเอาไปถวายหลวงพ่อหมด คำว่าเป็ดก็เลี้ยงเป็ดว่าสักกับพูดไปอำอยู่บ่อน้ำพระอินทร์พุ่นลาบไม่ค่อยกินอยู่พุ่น ว่า เฮ็ดจังไดก็บวชเราเป็นของดีหังบ่อยากบวชเพราะยังเสกอะไร เราว่าไงแบบอะ นี่แล้วเพิ่นว่าเอิ้นว่าแม่นี่หลีได้ยาย ข่อยเนี่ยบ่อยากได้แต่น้อย ข่อยบ่เคยสิคิดสิเฮ็ดงานเฮ็ดสร้างสร้างครอบครัวเลย เป็นคนคิดจังไดบ่อยากได้เลย ข่อยเนี่ย จักข่อยเราเห็นความทุกข์
เขาเลยเอิ้นว่าขี้คร้านบ่มีปัญญาบ่เจ้าค่ะ
เขาบอกว่าขี้ข้าน
อืม
ข่อยบอกว่าข่อยมีปัญญาเด้ข่อยบ่ขี้ข้านข่อยบ่อยากได้ อีหลีผู้สาวข่อยก็บ่ไปหาจีบหาคุยเด้
คือได้เมียเจ้าค่ะ
อู้ยมีแต่มันมาจีบข่อย อีหลี มีข่อยผู้นี้ได้ค่าดองเอาแม่ ข่อยนี่ได้ค่าดอง ข่อยเมียข่อยมาแต่งข่อยสามล้านหกเอา ข่อยจะบอกให้ ย้อนบักขี้ข้าน
จะปานกันยังหนีจากเขาอยู่นะ
นี่ข่อยอย่างนี้ สร้างบ้านให้หลังหนึ่งรถเก๋งคันหนึ่งเงินอีกสามล้านหก เมียข่อย
ยังหนีจากอยู่
แม่น
โอ้ยหายกว่ากัน
อันยังว่าบ่อยากได้
ตาย ตายตายตาย
มันเป็นมาจะน้อยดิ ว่าเสียข่อยไปจับด้ามบักจกแล้วมึงแล้วโลด นี่ดิ แล้วโลด นะปฏิภาคข่อยทุกข์ข่อยยากสิวะมึงแล้วโลด แม่ข่อยว่าไก่บักโจดลกขนเจ้าของมึงสิบ่มีหม่องตายใส่เพิ่นว่า แต่ว่าข่อยมีเฮือนหลายกว่าหมู่
อืม
รถข่อยก็มีหลายคันกว่าหมู่เงินข่อยก็หลายกว่าหมู่
เพราะฉะนั้นลูกก็สิไปหาบอกคนก่อนขี้คร้านเด้อคือหลวงพ่อสิ้นคิดนั่นสิว่า
แม่นหัดขี้คร้านไว้
<laughs> บ่ต้องอยากได้อยากดีอิหยัง
เอ้า บ่อยากได้อีหลีเลยเห็นบ่ข่อยได้เงินข่อยก็ไปหาแจกคนเอาแม่
นั่นล่ะ
เจ้าจะเฮ็ดเป็นคือข่อยบ่เอาแม่
บ่จ้ะบ่มีผู้ใดเฮ็ดเป็นคือพระอาจารย์สิน
เอาแม่ ข่อยแจกมันจะเล็กน้อยพุ่นจนแม่ข่อยว่าไก่บักต้นลงคนเจ้าของ เพราะว่าข่อยให้หมู่เบิดย่างไปตลาดใส่เกิบไปเขาขอข่อยย่างตีนเป่ากลับ เอาแม่
คือพ่อคือพ่อได้ยินสายยาเขาเอิ่นบัตรสิ้นคิดนะ
แม่นข่อยนี่เขาเอิ้นหลวงพ่อสินเกี้ยงคึก
แม่นความเขาอยู่บ่กัน
บ่เหลือหยังจักอย่าง ผู้ใดล่ะจะเอาเป็นเมียเป็นผัวบัดเจ้าว่า มึงลองไหมมึงสิเดือดร้อน กูจะบอกให้ มึงอย่าจือ ที่นี่แหละ นะ ข่อยบ่เคยคิดอยากได้ แปลกบ่ข่อยว่าแต่ว่าคนเพิ่นว่าบ่แม่นดอก ขี้คร้านเพราะว่า มันบ่อยากได้บ่แม่นขี้คร้าน
แล้วความบ่อยากได้มันดีหม้องใดคะหลวงตา
มันดีบ่กระสันคนกราบกูอยู่คู่มือนี่ ฮะ ไม่กูเหยียบหัวก็มี โอ้ยมาบ่ห่มกูหาบ่ห่มให้เมื่อใช่ไหม อีนี่แหละกูมาแจกมันกูบ่ได้มาให้มาฟังกูดิ แม่นบ่ล่ะ เอาแม่ เมื่อโลดกูมาถึงเงืด แจกก็แจกให้แล้วก็เมื่อใช่ไหม แม่นบ่ล่ะ มันเป็นอย่างนั้นอีหลีมันเถอะถ้าจะมั่วจะขึ้นฮอดคนมันก็ทุกข์ตายคนแล้ว ว้ายบ่ว่าจะนักเลงแล้วข่อย
โอ้คืออยู่ไกลแต่น้อยย่ายไกลย่ายจ๋า
อ่ะ อ่ะข่อยที่บอกนะ ว่าเพื่อนข่อยเนี่ย อ่ะข่อยบ่เงินมนุษย์เลย อยู่บ้านคือกันหมู่สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานร่ำรวยข่อยรถซื่อๆอยู่ อีหลีคันว่ามีรถคันใหญ่ว่าซั่นมันก็แล่นอยู่นำถนนข่อยว่ายามมันคืนมันแล่นอยู่หัวเพิ่นใกล้สิ้นเดือนทางงวด อีหลี อะ ลองเบิ่งเถอะแม่ สิตายจังหนีธกส จักลูกป่วยจักลูกไอ แม่นบ่ล่ะ อู้เราไม่จะทุกข์ ว้ายเนี่ยวันอาทิตย์นี่หลวงพ่อนี่เห็นบ่สิแจกเงินเล็กน้อยทุกวันอาทิตย์ผู้ละสามร้อย สามร้อยทุกวันอาทิตย์อยู่วัด เพราะว่าอย่างนี่โจรที่บ้าน นะ อันเงินสามร้อยเล็กน้อยมันไปโรงเรียนมื้อละห้าสิบบาท แม่นบ่ เฮากับมันเท่าครอบครัวเขาเจ้าทบ้านเขาเจ้าเอาข้าวให้เฮากินแม่นบ่ มันสิบ่ดีหม่องใดพระองค์เนี่ย ฮะ ลองเบิ่งซะแม่
กับมันสอนให้เด็กน้อยขี้คร้าน
บ่ได้ขี้คร้านบ่นี่เอา
บ่ได้เฮ็ดงานหยังย่างมาในพาโลดน่ะ
ว้ายบ่แม่นเอาแม่เจ้าว่าเด็กน้อยเห็นข่อยคู่มื้อเนี่ย เอาแม่มันกราบบ่มันสามเทื่อได้สี่เทื่อห้าเทื่อพุ่นนั่น เห็นพระองค์นี่เลี้ยงแล้วเพราะหยังล่ะ แบ่งเบาภาระพ่อแม่เขา เอาแม่
พ่อแม่เขาบ่ด่าบ่หลวงตา
ไผก็อยากเนี่ย โอ้ยบ่มีตากราบฮอด
เขาก็สิว่า
อยากดมฮอดตดข่อยซะเนี่ย
เขาบอกว่ามาสอนให้ลูกเขาขี้คร้านมาเฮ็ดงานเฮ็ดการ
บ่ได้สอนจักเม็ด คันว่ากูสอนมึงอย่าให้ลูกกูเขามึงว่าเขาวัดกู พูดไปวัดอื่นบูดวัด ไม่บอกพระเนี่ยแสนก็องค์ผุดไปไปหา ไม่บอกแต่ว่าเฮาให้สิ่งที่ดีเอาแม่ ไม่บอก
อยู่ซื่อๆย่างมากก็กราบมามับได้เงินโหลดเขาว่าโอ้ยมันบ่สอนให้ลูกให้เต้าเฮ็ดงานตัว
โอ้ยบ่ได้ว่าข่อยเนี่ย บ่ไปหาเลี้ยไล่ผู้ใดพร้อม นะ ข่อยสิเชื่อบ่ข่อยบวชมาข่อยบ่เคยเอามีผ้าป่าบ่มีกฐินเลย บ่รับนิมนต์พร้อม เพราะว่าข่อยขี้คร้าน อีหลี แต่ว่าบัดนี้เป็นยังไงล่ะบัดนี้พระองค์เนี่ยบัดนี้ฮะ แม่นบ่ พระองค์นี่เป็นยังไงบุเจ้าว่า ไปหม่องไหนก็เอา เอาบ่แม่บุเจ้าสิขึ้นฮอดพระองค์ขี้คร้าน เอาแม่ ฮะไปหม่องไหนมิแต่หม่องซุ่มเย็น เอาแม่ ฮะ พระนี่เป็นผู้ให้เลยเขาว่าพระเนี่ย พระหมายถึงความดี ฮะ อันนี้ยัง นะ ตัวเอาจะเงินไม่ออกสิไปสวรรค์หันสวรรค์นี่อยู่หัน มดละใบออกเงินเงินผู้เฒ่า ฮะพระตัวไปกินมัด
ถ้าบ่ซื้อปูนก็สิบ่ได้ขึ้นสวรรค์แม่นบ่คะ
หัวขี้ จากสวรรค์มันเป็นแนวไหนจะไปเว้าไกลแล้วมันทุกข์อยู่ต่อหน้า ฮะทุกข์ที่ใจอยู่ต่อหน้าเนี่ยมึงจะไปดีมองไหนแล้วเนี่ย
บริจาคปูนห้าสิบ ห้าสิบก้อนนี่ห้าสิบถุงนี่สิได้ขึ้นสวรรค์
เศร้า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 คันต้นหนาเนี่ยมันทุกข์อยู่ปัจจุบันมันทุกข์เนี่ยมีแต่ตกนรกทั้งนั้น เนี่ยทุกขติ
ผมสิได้เมื่อและหมู่มานำ
นะถ้าใจมันดีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมึงไม่ต้องไปย่านดอกมืออื่นน่ะ ที่บอกให้ปัจจุบันนี่แหละคือเหตุ
ทุกขติอยู่อยู่อยู่กับปัจจุบันบ่คะ
ปัจจุบันละใจมึงทุกข์อยู่เนี่ย มึงจะไปสวรรค์มองไหนแล้วเนี่ย
อ้าวอยากขึ้นสวรรค์ก็ไปแลนหายืมเงินแล้ว
ว่าอยากเอามันบ่ได้คืนดอกมึงอย่ามาบอก นะมีแต่อยากกันแหละ
อยากทาน อยากทานเฮ็ดถนน
อยากท่านมึงก็ไปท่านทำไม กูได้ห้ามมึง แม่นบ่ล่ะ จังพ่อใหญ่ดอนเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นอยากเป็นนายก อ่าเพื่ออยากไปสมถนนมันเป็นหลุมเป็นร่องเพราะว่าบ่ได้เป็นนายกมึงก็ซื้อปูนไปผสมถมนั่นแหละ ไม่มาล่ะ มันไม่อยากถมถนนดอกมันอยากเป็นนายกเขาว่า ไม่มา มึงอย่ามาตัวกูกูว่า นี่เนี่ยแกจะเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดซะแม่ นะ
เฮ็ดจั่งใดมันบ่มีงบก็ได้เป็นนายกก่อนซั้นตั่วจั่งสิของบ้มาเฮ็ด
เนี่ย โอ ยเศร้ารอดบ่มีงบกับเฮ็ดมันซ้ำเฮ็ดได้นั่นล่ะ แม่นบอกจะเกินจะของไหมล่ะ คันบ่ล่ะเอาดาวมาเลี้ยงพุ่น กูจะบอกให้คนหลำขี้คุย บ่เห็นบอกบักนึงมาบวชอยู่หั่น อ่ะอ่าเขาบอกเรื่องตำรวจกับเป็นตำรวจสิบปีกับเป็นสิบปี ว่าเรื่องทหารกับเป็นทหารอยู่สิบปีว่าเรื่องขับรถกับขับรถอยู่ยี่สิบปีกูจดไว้จดไปจดมาพันบอกจบกูว่ามันร้อยกว่าปีเลย อายุมึงหลายมันไหนสี่สิบกว่าบ่ นี่มันร้อยกว่าปีเลยสิมึงบอกอยู่ มันมีแต่ขี้คุย มันจะเอาใส่หรอมันจะเจริญ ฮะ ไม่มาล่ะ เกิดเป็นเมื่อเราไปหานางจุ่มหัวคุยกัน ไม่มาล่ะคน ว่าจะเรื่องผู้อื่นผู้เด็กกันเมือง บัดเทียบกับเมืองเฮือนบัดนี้เมียบัดนี้จำประแดกอยู่ มันเป็นแต่อาณาอาณาใจว่าคน มันใช้เวลาเปลือง กูนี่ใช้เวลาเป็นกูไม่เห็นหยัง นี่เรื่องแหละ จังมาจังสิเห็นบ่กูมีปัญญาบ่กูมีเงินมาแจกมีเข่ามาเลี้ยง พี่ปัญญาพี่คือทรัพย์ มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน ปัญญาจะพาพ้นทุกข์ปัญญาเนี่ย ผ้าร่ำรวยเห็นบ่ สีเรนะสุขติงยันสีสีเรนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสตศีลนำไปสู่ความสุขศีลนำไปสู่โภคทรัพย์ศีลนำไปสู่หอนิพพาน กูเมื่อเนี่ยมันผิดศีลมันตัวของเจ้าของ มึงจะเอาใส่มันเจริญแล้วเนี่ย มันเราไปคิดเอา มันบ่เจริญได้คิด นะ ลงมือทำ บอกให้ อย่านั่งหายใจเล่น
อยากได้บุญกับทำบ่เอง
ทำมันตัว
วิผู้ถัดผู้บ่มีผู้ใดเจียงให้เนาะ
โอ้ยกูได้จะมาเฮ็ดให้หัวมัน
บ่คือบ่คือเงินหนี้ธกสเลยเนาะ
บ่แล้ว
ใช้แทนกันบ่ได้
บ่แล้วนะ อยาก